สวัสดียามเช้าจ้ะทุกคนนี่พามาดูจันผาอีกหนึ่งต้นนะคะนี่คือต้นที่5นะคะนี่ยาวถึงพื้นเลยดู ปีนี้ออกดอกทุกต้นเลยนะคะ ดู พามาชมนะคะความงามนี่ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆพี่ๆนี่ ไม้ประดับไม้มงคลนะคะสมัยก่อนเป็นไม้ที่ ค่อนข้างที่จะหายากเป็นไม้ที่อนุรักษ์นะคะสมัยก่อนนะคะ เป็นไม้ต้องห้ามนะคะเพราะว่าจันผาเนี่ยตอนแรกเขาคิดว่ามันจะ เพาะไม่ได้นะคะเขาก็เลยอนุรักษ์นี่ค่ะต้นของเขานี่คือต้นที่5นะคะนี่ค่ะ เห็นไหม เป็นไม้สงวนนะคะสมัยก่อนนะคะแต่เดี๋ยวนี้เขาสามารถ ขยายพันธุ์ได้มากขึ้นเมื่อก่อนต้นหนึ่งแพงมากเลยนะคะ ต้นหนึ่งนี่หลายหมื่นนะคะท่านผู้ชมนี่ดอกนะคะ ปีนี้ออกดอกทุกต้นเลยนะคะที่นี่มีประมาณ 5-6 ต้นก็จะออกหมดเลยนะคะนี่คือต้นที่5นะคะ ส่วนต้นที่ถ่ายลงไปนั้นมันบานแล้วมันก็มีลูกเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ นี่ดอกของเขาจะเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวยาวแบบนี้เลยนี่ค่ะ เนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีแมลงมาตอมด้วยนะคะ เขาจะบานแค่ช่วงนี้นะคะเช้าๆอย่างนี้นะคะพอสายเขาก็จะหุบ เข้าไปเหมือนเดิมนะคะหรือก็ร่วงทิ้งนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม เต็มไปหมดเลย นี่นะคะ พามาชมนะคะ นี่เวลาเขาบานนะเช้าๆเขาจะบานเนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี้ย ดอกเห็นไหม บานจะเป็นแบบบานแบบนี้เลย สวยงามดอกเล็กๆนะคะจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ นี่คือต้นที่5นะคะก็จะเดี๋ยวบานหมดแล้วก็คือไม่มีแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย <laughs> สวยงามมาก นี่ต้นของเขาก็จะแตกหนอแตกอะไรเยอะแยะมากมายนี่เห็นไหม นู่นนะข้างโน้นก็มีเนี่ย แตกกิ่งก้าน เยอะแยะมากมายนะคะสามารถเอาตัดไปชำได้เลยนะคะ พาไปดูลูกของเขาจะเป็นยังไงพาไปดูนะคะนี่ค่ะลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะนี่ออกนานแล้วนะคะนี่ลูกจะเป็นแบบนี้ นี่คือลูกนะคะ ก็นำไปเพาะได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่